สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนัง วันนี้ยังอยู่กับผมครับแบงค์กบฏลูกหนังจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์บอลกันครับ ดีใจกับสมาชิกพี่ๆน้องๆในกลุ่มทุกท่านด้วยกับแนวทางเมื่อคืนครับ ต้องบอกว่ายังเต็มคาราเบลยังบวกกันเหมือนเดิมทั้งตัวเต็งและตัว วี ไอ พี พี่ๆท่านไหนครับที่เข้ามาดูอยู่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มบอล ที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้ครับ คลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักไว้ได้เลย หรือถ้าใครครับอยากจะแอดมาพูดคุยเรื่องทัศนะฟุตบอลดีๆ แอดมาได้เลยครับที่ แอท บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก แอดมาแล้วตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีกันไปเลย และอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับผมคัดเน้นๆ มาวิเคราะห์การให้สองคู่ จะไปที่ลีกสกอตติชพรีเมียร์ลีก เริ่มที่คู่แรกครับ รอยเคาน์ตี้เจอกับเรนเจอร์ สถิติพบกันหกนัดหลังสุดของทั้งสองทีม เรนเจอร์พวกเขาเก็บกินเรียบชนะห้าเสมอหนึ่ง อัตราเกมที่พวกเขาเจอกันหกนัดหลังสุดต้องบอกว่าเป็นเกมที่สูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับรอยเคาน์ตี้พวกเขาชนะสองแพ้สาม อัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะออสอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาที่ฝั่งเรนเจอร์ครับพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่ง อัตราชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะออสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมรอยเคาน์ตี้ครับพวกเขาอยู่อันดับสิบ แข่ง สิบเจ็ด นัด ชนะสี่เสมอสาม แพ้สิบ ส่วนทางฝั่งของเรนเจอร์ครับพวกเขาอยู่อันดับสอง แข่ง สิบเจ็ด ชนะ สิบสอง เสมอสาม แพ้สอง ผลงานเกมลีกในบ้านของรอยเคาน์ตี้พวกเขาแข่ง เก้า ชนะสอง เสมอสอง แพ้ห้า ยิงได้ เก้า ลูกเสีย สิบแปด ลูก ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดครับในบ้านพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ถึง สาม อัตราชนะพวกเขาอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะออสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงพวกเขาอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาฝั่งของทีมเยือนบ้างครับ กลาสโกว์เรนเจอร์ พวกเขาเล่นนอกบ้าน แปด นัดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ สิบสาม ยิงได้ สิบห้า เสีย สิบสาม ห้า นัดหลังสุดครับของ การเล่นนอกบ้านของเรนเจอร์ พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง อัตราชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะออสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงพวกเขาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูราคาที่เว็บเปิดออกมาบ้างครับ คู่นี้รอยเคาน์ตี้เจอกับเรนเจอร์ เรนเจอร์ครับพวกเขาราคาเปิดออกมาที่พวกเขาต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สาม ลูก ราคา หนึ่งคูณสอง ถ้ารอยเคาน์ตี้ชนะทางเว็บจ่ายถึง แปดจุดห้าสอง แต่ถ้าเรนเจอร์ชนะครับ จ่ายอยู่ หนึ่ง จุดสามหนึ่ง แต่ถ้าผลคู่นี้เสมอกันจ่ายอยู่ สี่จุดแปดสี่ มาที่สกอร์ที่คาดกันบ้าง ถ้าคู่นี้เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ จ่ายอยู่ที่ สิบเจ็ด ถ้าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง จ่ายอยู่ที่ เก้าจุดแปด แต่ถ้าคู่นี้ครับ เรนเจอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ จ่าย เจ็ดจุดเจ็ด ชนะ สองศูนย์ จ่าย หกจุดสาม ชนะ สามศูนย์ จ่าย แปดจุดสาม ชนะ สี่ศูนย์ จ่าย สิบสาม ชนะ สองหนึ่ง จ่าย แปดจุดหนึ่ง ชนะ สามหนึ่ง จ่าย เก้าจุดห้า ถ้าชนะ สี่หนึ่ง จ่าย สิบเจ็ด แต่ อีกราคาหนึ่งครับ สกอร์ที่คาดที่ผมมองว่ามันแปลกๆ ก็คือ เอ โอ เอส ราคานี้หมายความว่าอะไรจ่ายอยู่ แปดจุดแปด หมายความว่ามันเป็นสกอร์อื่นๆที่ไม่ใช่สกอร์ที่เว็บออกมา ยกตัวอย่างเช่นครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง ซึ่งเว็บจ่ายอยู่ที่ แปดจุดแปด ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากครับกับสกอร์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เว็บเปิดออกมา ถ้ามองตามหน้าเสื่อ ด้วยสถิติอะไรหลายอย่างเรนเจอร์เก็บกินเรียบถึงผลงานนอกบ้านเรนเจอร์จะไม่เฉียบคมมากนัก แต่กับการรอยเคาน์ตี้พวกเขาไม่มี ทางที่จะสู้เรนเจอร์ได้เลย ต้องใช้คำว่าเรนเจอร์ปิดประตูแพ้ ด้วยราคา หนึ่งคูณสอง ที่ออกมา ต้องบอกว่าผมมองว่าปิดประตูแพ้ไปได้เลย ไหนจะสกอร์ที่คาดที่ต้องบอกได้ว่าไม่มีใครเชื่อว่ารอยเคาน์ตี้จะชนะ ดีที่สุดคือเสมอ ขนาดเสมอ หนึ่งหนึ่ง เขายังมองว่าจ่ายถึง เก้าจุดแปด ดังนั้นครับผมมองว่าคู่นี้ด้วยเรทราคาที่เรนเจอร์ต่ออยู่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ผมมองว่ากัดฟันเชียร์ได้ ไม่ต้องคิดเยอะครับ คู่นี้ใส่ไปเลยครับ กลาสโกว์เรนเจอร์มี เม็ดสองแน่นอน ไปที่คู่ที่สองครับ ระหว่างมาเธอร์เวลเจอกับคิมเมนอก สถิติพบกันทั้งคู่ หก นัดหลังสุด กินกันไม่ลงต่างฝ่ายต่างชนะไป สาม แพ้ สาม ทั้งคู่ มาที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้าง มาเธอร์เวลพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม อัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะออสอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่คิมินอกกันบ้างครับ ห้า นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ อัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบ อัตราชนะออสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงของพวกเขาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีม มาเทเวลพวกเขาอยู่อันดับ เก้า แข่ง สิบหก นัด ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ เก้า คิมินอกพวกเขาอยู่อันดับ สิบเอ็ด แข่ง สิบเจ็ด นัด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สิบ มาที่ผลงานเกมลีกในบ้านของมาเทเวลกันบ้าง พวกเขา แข่ง เจ็ด นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า พวกเขาแข่ง เจ็ด นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า ยิงได้ ห้า เสีย สิบเอ็ด ห้า นัดหลังสุดที่มาเทเวลเล่นในบ้าน พวกเขาชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ อัตราชนะอยู่ที่ ศูนย์ เลยครับ อัตราชนะออสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาที่ผลงานเกมนอกบ้านของคิมินอกมาง พวกเขาแข่งไป เก้า นัด ชนะไม่มีเลยเสมอ หนึ่ง แพ้ถึง แปด ยิงได้ สอง เสีย สิบเจ็ด ห้านัดหลังสุดของคิมนอกในการเล่นเป็นทีมเยือน พวกเขาชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ อัตราชนะ ศูนย์ อัตราชนะออสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูราคาที่เว็บเปิดกันบ้างครับสำหรับคู่นี้ คู่นี้มาเธอร์เวลครับ พวกเขาต่อคิมินอกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสูงต่ำคู่นี้เปิดออกมาอยู่ที่ สองจุดสองห้า ซึ่งถือว่าสูงผิดปกติ นะครับ ราคา หนึ่งคูณสอง ถ้ามาเธอร์เวลชนะพวกเขาจ่าย สองจุด ศูนย์เจ็ด ถ้าคิมินอกชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดสามเจ็ด สกอร์ที่คาดกันบ้างครับ ถ้าจบ ศูนย์ศูนย์ จ่ายอยู่ แปดจุดแปด ถ้าจบ หนึ่งหนึ่ง จ่าย ห้าจุดเก้า ถ้าจบ สองสอง จ่าย สิบหก ถ้ามาเธอร์เวลชนะ หนึ่งศูนย์ จ่าย หกจุดสาม ถ้ามาเธอร์เวลชนะ สองศูนย์ จ่าย แปดจุดห้า ถ้าชนะ สองหนึ่ง ครับ จ่าย แปดจุดสอง ชนะ สามศูนย์ จ่าย สิบแปด ชนะ สามหนึ่ง จ่าย สิบเจ็ด มาที่คิมมินอกมั่ง ถ้าพวกเขาชนะ หนึ่งศูนย์ จ่าย เก้าจุดสี่ ชนะ สองศูนย์ จ่าย สิบแปด ชนะ สองหนึ่ง จ่าย สิบสอง ถ้าดูเรทที่ออกมาไม่ว่าราคาแฮนดิแคป ราคา หนึ่งคูณสอง หรือสกอร์ที่คาด ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ผีเน่ากับโลงผุ ต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีเกมรับที่แย่มากๆ อัตราชนะพวกเขาคือศูนย์ ซึ่งยากมากสำหรับคู่นี้ คู่นี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันครับ ไม่ว่าพวกเขาจะเจอทีมอะไร ผลสกอร์ที่ออกมามักจะสูงเสมอ ด้วยเรทที่เปิดออกมาผมมองว่าโอกาสที่จะสูงมากกว่า สอง ลูกนั้นมีแน่นอน แต่ด้วยเรทที่เปิดออกมา สองจุดสองห้า ผมมองว่านี่คือเรทแปลกๆ ทำไมถึงไม่เปิดเรท สอง ลูก ดังนั้นผมมองว่าคู่เนี้ย น่าจะมีการยิงประตูกัน ต่อให้ทั้งสองทีมมีเกมรุกที่แย่ แต่เกมรับพวกเขาห่วยบะไลทั้งคู่ แถมเรทราคา หนึ่งคูณสอง ที่ผมบอกมา มันค่อนข้างที่จะ ห้าสิบห้าสิบ เป็นไปได้ทั้งคู่ ดังนั้นคู่นี้ผมฟันธงเลยครับ มาเธอร์เวลและคิมินอกออกสูง สองจุดสองห้า แน่นอน สรุปทีเด็ด สอง ตัววันนี้หน้า YouTube คู่แรกครับ รอยเคาน์ตี้เจอกับเรนเจอร์ ผมมองว่าคู่นี้เรนเจอร์น่าจะดีกว่า ให้ไปที่เรนเจอร์ ส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างมาเธอร์เวลเจอกับคิมินอก ผมมองว่าคู่นี้ผีเน่ากับโรงผุ แต่ถ้าให้เลือกผมมองว่า ให้คู่นี้ไปเล่นสูงดีกว่า น่าจะมีประตูกันทั้งคู่ ดังนั้นสรุปทีเด็ดสองตัวครับ ไปที่เรนเจอร์กับสูงคู่คิมินอก